เอาเกมกลับมาสู้กันต่อในครึ่งเวลาหลังครับระหว่าง Invisible กับโลกันนังครับในครึ่งเวลาแรกนี่ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก็เรียกว่า ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ เคาะสั้นๆมาอีกในครึ่งเวลาหลังก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับสองสามตำแหน่งครับโดยเฉพาะกองหลังกับผู้รักษาประตูครับ แบงค์เปิดมาไม่ถึงครับโอ้โหแล้วเตะตูดทูมาจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ ในครึ่งเวลาหลังเนี่ยเปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยครับสำหรับทางด้านโลกานังครับตอนนี้เอา แบ็คลงมาแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังหลักอีกคนหนึ่งครับโอ้โหแล้วเปิดกลางมาจังหวะนี้ชกทิ้งครับไอจังหวะสอง โมงหนุนมาก็แม่ไม่ดีครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับสำหรับ Invisible โอ้ ก็แม่จังหวะนี้บังออกหลังไปเลยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเกมเริ่มมาสองนาทีเศษๆครับก็ยังไม่มีโอกาสครับ เคาะสั้นมาอีท เปลี่ยนแกนทางซ้ายครับแต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านเคครับมงทิ้งออกข้างไปได้ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับสำหรับโลกานังครับ เคาะสั้นๆมาอ่าคืนกลับมาตอนนี้ตั้งกันมาอีท จะไปหลบลูกนี้ไม่ดีสองต่อหนึ่งครับขึ้นมาทางขวาตู้แล้วจะให้โบ๊ทโอ้โหจังหวะนี้ต้องชมแบงค์ครับไปบล็อกได้ดีจังหวะสุดท้าย ชาว ตัดมาแล้วยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปแล้วนะ เปิดยาวขึ้นมาโอ้โหไม่ค่อยดีแล้วจังหวะสุดท้าย ออกหลังไปเป็นเตะมุมของทางด้านโลกานางครับเล่นสั้นเลยครับย้อนกลับมา ข้างในมีคนโอ้โหแม่จังหวะนี้ไปใช้ลูกกลางอากาศที่ต้องบอกว่ารูปร่างอาจจะเสียเปรียบครับ แม่จังหวะเทคตัวเมื่อสักครู่เทคได้สูงก็จริงนะแต่ว่าแม่บางครั้งนี่มันก็ เรื่อง ย้อนกลับมาตู้ชิปลูกนี้บอลสั่งซ้ายปาดเข้ามาข้างในก็แรงเกินไปครับแม่ พยายามจะลากไปสุดเส้นแล้วหักเข้ามาข้างในครับโบ๊ทนี่เข้าไปตรงกลางแต่ว่าเพื่อนเปิดแรงเกินไปครับ เคาะสั้นๆนะตั้งกันใหม่ครับอีท แจ็ค ให้ทะลุไม่ผ่านบอลครับตู้แทงต่อไม่ถึงครับแล้วดักกลับมาด้านอีทยิงไก่ลูกนี้โอ้โหไอต้องปัดทิ้งครับ จังหวะบอลมันกระดอนพื้นที่หนึ่งครับแล้วก็จับจังหวะยากครับ ไปไปมุมในด้านขวาครับเปิดยัดมาตรงกลางเอ้าไปไปฉลับขึ้นมาจังหวะนี้ตู้ ชิปอีกทีหนึ่งโบ๊ทมีกันสองคนครับอินวิท ยังได้อยู่ทางขวาครับ ตั้งป้องครับโอ้โห จังหวะนี้ยิงแล้วชันแลบนิดหนึ่งครับผู้ตัดสินชี้ไปที่มุมธงครับเป็นคอร์เนอร์คิกของทางด้านโลกานังครับ เปิดยัดเข้ามาตรงกลางไม่ผ่านครับปล่อยออกข้างไปเอาไปลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายของโลกานังอีกครั้งหนึ่งครับอ่า ทุ่มยัดเข้ามา แหมจะไปทางแคบก็ยังไม่ผ่านครับ ยังคงเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับสำหรับโลกานังแล้วเปิดยัดมาเสาแล้วเอ้าโอ้โหบอลกระโดดออกมาครับโอ้ไอจังหวะนี้รับไม่ติดครับโอ้แล้วแบงค์ดูจังหวะนี้โบ๊ทพยายามจะไปอ้อมมา แล้วก็ไปสะกิดนิดนึงครับ เรามีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับอูเบิร์ตครับใน เปลี่ยนตัวตอนนี้ใส่เอลงมาครับ ตั้งเตะจากแดนตัวเองขึ้นมาครับแตกสาดยาวขึ้นมาเอาแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับ โอ้โหแท็กเอสเจครับ โอ้โห โอ้ขึ้นนำเฉยเลยครับหนึ่งศูนย์ครับแท็กโอ้โหลงมาครึ่งหลัง นี่กลายเป็นว่าเปลี่ยนตัวถูกที่ถูกเวลาครับโอ้ครึ่งหลังลงมาทำประตูได้ครับแท็กนี่ครับเปิดจากแดนตัวเองครับโอ้เหลือเชื่อครับตอนนี้กระจรคาแล้วตกลงในเส้นครับโอ้โหจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นประตูกับทางด้านโลกานังครับขึ้นนำแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับโอ้จากผู้รักษาประตูครับแท็ก โอ้โหครับล็อกกลับมาแล้วโอ้โหมือไปฟาดกันจังหวะนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับโอ้โหต้องระวังเอาน้ำไปให้เพื่อนได้ข้างสนามครับ อ่าเหมือนไปโดนมือของทางด้าน Invisible ครับ แต่ยังไงไปขอโทษกันครับ ยิงโอ้โห เออยิงแบบนี้สงสัยต้องให้แท็กมาสอนครับ โอ้ยิงเข้าไปลูกแล้ว เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ก็แรงเกินไปครับออกหลังไปต้องบอกว่าโอ้ Invisible นี่เกมหลังจากเสียประตูวันนี้เริ่มจะตื้อๆไปเหมือนกันครับ เอ้าต้องจับไม่ดีตัวนี้ อ่าบังอยู่แล้วก็จังหวะที่ชาวไปบังแล้วก็โอ้โหแย่งกลับมาได้ครับอ้าวแต่คือหลังไม่ดีครับ โอ้โหแล้วเปิด corner ลูกนี้ไม่ดีครับแรงเกินไปเยอะครับโอ้โหแล้วไหลมาสวยครับตู้ จับกลับมาได้หรือเปล่าโอ้โหยังไปเกี่ยวกลับมาได้ครับโลกนัง ให้ทะลุช่องมาสวยครับอาดูว่าแตะเข้าหาแล้วจ่ายตรงกลางแจ็คโดนดันจากด้านหลังครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินว่าไงครับควักกระเป๋าแล้วครับ เออตู้ต้องเรียกตู้มาก่อนครับควักกระเป๋าแล้วแจกใบเหลืองครับ ในกระเป๋านี่ นอกจากมีใบเหลืองแล้วมีใบแดงด้วย ต้องระวังครับ ผู้ตัดสินควักกระเป๋านี่แม่ถือว่าอันตรายครับ โอ้โหแล้วมาเสียฟรีคิกระยะสำคัญครับ Invisible แม่ไปตัดฟาวลูกนี้ดูครับเสียฟรีคิกเล่นลูกสูตรไหลมายิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ แม่อาครับโอ้โหจังหวะนี้ครับไม่พลาดครับก่อนหน้านี้ยิงไม่ตรงกรอบไปครั้งหนึ่งครับ โอ้โหดูครับ ตอนนี้ Invisible มาเสียประตูที่สองจากทางด้านฟรีคิกของโลกานาครับโอ้เอกไหลมาครับหันหลังประตูครับแล้ว วิ่งมาใส่ด้วยซ้ายเต็มๆครับคราวนี้ครับอาครับขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับโลกานัง โอ้ต้องบอกว่ามาจากลูก set piece ทั้งสองลูกครับ ไหลมาจังหวะนี้แต่ไม่ผ่านครับ Invisible ชาวบางแล้วให้ทางขวาครับแล้วฟาวไปก่อนจังหวะแรกแล้วครับ แม่ตอนนี้นี่ถือว่า โดนไปประตูที่สองไปนี่งานหนักแล้วสำหรับ Invisible ในครึ่งเวลาหลังครับเวลาก็ยังเหลืออีกพอสมควรครับ เป็นตั้งเตะเข้าไปจากแดนตัวเองครับเปิดคอร์สเข้ามาเอ้าแล้วโอ้โหงงจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับเอ๋ ได้มงถักทางก็พยายามจะเปลี่ยนทางบอลครับจังหวะนี้บอลไม่ตรงกรอบครับ เปิดยาวขึ้นมาไอชกทิ้งออกมาจังหวะสอง ต่อยมาตรงกลางครับอีส เล่นทีมไหน
อาทิตย์นี้วันพฤหัสแม่งก็เตะสองพฤหัสไม่ไปเตะสนามใหญ่นะต้องไป
นัดไม่เห็นกับส่วนรวมไหม โอ้โหตัวเองไปช่วยดักตัวเองไปช่วยดักฮอต แล้วไม่เห็นกับส่วนรวมคนหนึ่งก็จะเตะบอลกันเลย
กูจะถามไม่เข็ดเหรอเว้ย แต่อยู่ดีกูช่วยมันยิงกูช่วยมันส่ง
เปิดโอ้โหเอากลายเป็นดีครับตัวนี้เอกไหลโอ้โหไม่น่าต้องบอกว่าจังหวะ ไม่ยิงครับโอ้โหเลือกที่จะไหลแล้วเพื่อนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ต้องบอกว่าเสียเปรียบครับเมื่อสักครู่ครับ โอ้จึง อยู่ที่ว่าไหลมาแล้วกะเอาชัวร์ๆแต่ว่า พอ เพื่อนเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ต้องบอกว่ากองหลังนี่ประกบอยู่ครับมายิงลำบากครับอาจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ขอสั้นๆมาเคโอ้ เอาแล้วจ่ายไม่ดีจังหวะนี้ดักได้ครับยิงด้วยโอ้โหนี่ครับ โอ้นี่สมองล้วนๆครับลูกนี้ครับจังหวะยิงนี่ไม่ต้องขยับเยอะครับ โอ้โห ถือว่าจังหวะนี้ต้องบอกว่ายิงนี่ไม่ต้องเน้นความแรงครับทิศทางอย่างเดียวครับ โอ้โหต้องบอกว่าจังหวะที่เมื่อสักครู่นี่เคจ่ายบอลเสียครับโอ้แล้วโดนตัดมานี่เสียประตูเลยครับ จะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับสำหรับโลกันนังครับตอนนี้ถอดทางด้านแจ็คออกครับ ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหตอนนี้บอกว่ายากแล้วสำหรับ Invisible ครับถ้าพวกเขาจะ comeback กลับมานี่ประตูแรกต้องทำให้ได้ก่อนครับ ก่อนจะนับสองนี่ต้องนับหนึ่งก่อนครับ โยนยาวขึ้นมาตรงนี้เอ้าพักบอลเกือบไม่ดีครับบอลแล้วก็ได้ฟาวล์ครับจังหวะบอลออกจากเท้าไปแล้วครับโดนสะกิดนิดนึงครับบอล เป็นตั้งเตะจากปากประตูของโลกนังขึ้นมาครับ เคาะขึ้นทางขวาบ้างครับ ให้มา ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับดีดึงจังหวะหลอกลูกนี้แล้ว บังอยู่ได้ฟาวล์ครับมา โอ้ตู้นี้ต้องระวังครับจะโดนใบเหลืองไปแล้วด้วยครับ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านล่างสนามครับ จะถอดเอาตัวตู้ออกครับ ไปจะลงครับไปรอเลยครับ เอ้าถอดบอลออกแล้ว โอ้ โอ้โหแล้วแม่เควันนี้เหมือนเคลียร์ไม่ค่อยขาดครับหลายๆจังหวะครับแม่เซนเตอร์ฮาล์ฟของทางด้าน Invisible แล้วบังอยู่ตอนนี้อ้าวรับนอกเส้นนี่ชัดเจนครับแจ็คครับ โอ้จังหวะนี้ไม่ต้องเถียงผู้ตัดสินเลยครับชัดเจนครับโอ้โหอยู่ตัวนี้ออกมานอกเส้นนี่ขาก็ไม่ได้อยู่ในเส้นอยู่แล้วครับ เออบอลลอยกลางอากาศแบบนี้นี่ เสร็จเลยครับ แล้วมาเสียฟรีคิกลูกนี้ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่โชคดีก็ต้องบอกว่าอาจจะผู้ตัดสินก็มองว่าไม่ได้เจตนาก็ไม่ได้แจกใบเหลืองอะไรครับ อ๋อแจกครับ โอ้โดนใบเหลืองครับต้องบอกว่าสักครู่ขออภัยครับ วิ่งมาตูดโอ้โหนี่ชิป ว่าชิปลูกนี้ไม่หายครับโอ้โหถ้าชิปแล้วได้ไปนี่เรียบร้อยครับ โอ้โห พยายามจะไปเล่นลูกถือว่าเล่นลูกยากครับเมื่อสักครู่ถ้าเข้ามาก็สวยครับ แต่ถ้าไม่เข้ามาก็กลายเป็นว่าเตะไม่ดีเองครับ ดักกลับมาได้ครับ หลายลูกนี้ โอ้โหเนี่ยเริ่มจะทำเกมของตัวเองได้ดีขึ้นครับสำหรับโลกานังในครึ่งเวลาหลังครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์อีกแล้วครับ อ่าแล้วมาดูจังหวะนี้บ้างครับสำหรับทางด้าน Invisible ครับ เล่นลูกสูตรครับเคแต่หลบมาได้หนึ่งคนแล้วจะให้ไม่ผ่านครับโอ้โหจะไปตามเก็บกลับมาได้ขึ้นทางขวาครับโบส ตัดเข้าในสวยแล้วโอ้โห ลูกนี้สะกิดนิดนึงผู้ตัดสินมองว่ามันง่ายเกินไปครับไม่ได้ว่าอะไรครับ ดักกลับมาได้ครับโลกนังแล้วปั๊มบอลกันหน่อยนี้เอ๋แย่งได้ครับโบสให้ต่อจะทำชิงหนึ่งสองกระโดดอีกทีหนึ่งเอ๋โอ้โห บอลมันมาเฉพาะหลังอีกครับ เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ โอ้โหแล้วสามคนครับโบสมองข้างในยิงเองปัดทิ้งจังหวะสองไม่มีใครครับเป็นบอลของโลกนังครับ จะสวนกลับโอ้ตู้ไปแย่งลูกนี้เสียฟาวอีกแล้วครับแล้วเล่นเร็วมาอ่าอีทโอ้โหจังหวะสุดท้ายเร็วเกินไปครับพยายามจะเบิ้ลคืนมาอีกทีครับ อ่าจับแล้วเน่งๆโอ้โหเนี่ยช้าเกินไปครับ เออจังหวะนี้ไป เหมือนจะเอาชัวร์ๆครับโอ้โหไปตั้งบอลนานไปหน่อยครับ ถือว่าถ้ายิงเร็วกว่านี้มีโอกาสครับ โอ้โหดูว่ามาอีกแล้วครับอาหลบสองคนแล้วจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ โอ้โหจังหวะโยกสวยครับวันนี้ครับแม่ไม่เหมือนกับเมื่อคราวที่แล้วครับเกมที่แพ้ให้กับหวานเย็นครับสำหรับโลกนังครับ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ ใครจะออกครับ จะเอาตู้ออกครับสำหรับ Invisible เออก็เรียกว่าสตาฟโค้ชเนี่ยอาจจะเล็งเห็นว่าตู้นี่มีแววที่จะโดนเหลืองที่สองครับ ก็เลยถอดออกมาก่อนดีกว่าครับ <laughs> เอามาสงบสติอารมณ์ข้างสนามก่อนครับ อ่าแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของโลกันน่าครับยืนอยู่ที่บอลสองคนอีกแล้วครับอาเท้าซ้ายครับยิงไปแล้วลูกหนึ่งครับ เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่ได้ครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้แตะเบาๆครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามโอ้อาร์ให้สัญญาณเพื่อนแล้วครับ เอาทางด้านโอลงมาครับ ปั๊มบอลสวยครับโบ๊ทให้ตรงกลางสวยทางขวาเอ้าโหจับลูกนี้ไม่ดีครับ Invisible เป็น จะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับ สำหรับโลกานันครับตอนนี้ถอดพีทออกแล้วครับ ถอดพีทออกนี่ส่งทางด้านเอลงมาครับ โอ สำหรับทีมโลกันนังเนี่ยต้องบอกว่า โอ้ เป็นอีกทีมหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีผู้เล่นใช้ชื่อออ่างนำหน้าเยอะมากเลย เอ โอ อี อาร์ เอ เอ อาร์ อันเนี่ยโอ้โห นี่มีเกินแปดคนอีก โอ้โหออ่างนี่เกือบทั้งทีมครับสำหรับทางด้าน โลกันนังครับ โบยัดกลับมาแล้วเปิดยัดลูกนี้ไม่ดีครับจะสวนกลับครับขึ้นทางซ้ายครับแบงค์ ให้ตรงกลางโอพลิกหลบมาแล้วจะจ่ายทะลุช่องไม่ผ่านเบิร์ดอีกทีนึงไม่ตรงเพื่อนครับ แล้วจะมีเปลี่ยนตัวข้างสนามครับใครจะออกครับบอกเพื่อนครับ โอ้ถอดวิงแบ็กด้านซ้ายออกจะส่งบอลกลับลงมาอีกทีนึงครับ ให้ทะลุช่องมาสวยครับเอ๋บังแล้วก็จะตอกส้นลูกนี้ฉลับออกข้างครับ จบจากเกมคู่นี้ครับเกมในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างสวแปดสิบแปดกับทางด้านโตโยต้าใจดีครับ ไหลขึ้นทางซ้ายบอลไปเก็บได้ริมเส้นจะหลบลูกนี้บอลสุดท้ายออกหลังเป็นเตะมุมครับ เล่นสั้นมาบด ยิงเสาแรกรับสบายครับแต่ทดเวลาบาดเจ็บกันหนึ่งนาทีเท่านั้นก็สำหรับเกมในครึ่งเวลาครับ เอ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้แม่ไอเตะบอลยังไม่ไปไหนครับโอ้ยิงสวนไปติดบล็อกจังหวะสองยังเป็นของโลกนาครับให้ทางขวาครับ ไม่ผ่านครับแล้วจะสวนกลับโอ้โหยกมาสวยมากครับโบ๊ท แม่ไปเตะลูกนี้ไม่ค่อยดีครับจังหวะสอง เตะทิ้งเลยครับแม่ เอ้า โอ้โหนี่ สะดุ้งเลยนะผู้รักษาประตูเมื่อสักครู่ โอ้เล่นหวาดเสียวแบบนี้ จะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ ถอดเอออกตอนนี้เอาตู้กลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วตอนนี้ครับโอ้ต้องบอกว่า แล้วฟาวครับโอ้โหจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของทางด้าน Invisible บ้างครับโอ้หน้ากรอบเขตโทษเลยครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของ โลกเอ่อทางด้าน Invisible ครับหน้ากรอบเขตโทษของโลกานังครับ เอาแล้วมาดูครับ และลูกสุดเอ้าผู้ตัดสินยังไม่ปาดโดนใบเหลืองแบบไม่น่าโดนครับโอ้โหโดนลูกนี้ต้องบอกว่าบอลนี่ ไม่ไปเล่นบอลเร็วเนี่ยไม่ได้ครับโอ้โหน่าจะรู้กฎกติกาอยู่แล้วครับ โอ้โหผู้ตัดสินเดินมาแจกใบเหลืองดื้อๆเลยครับแล้วฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ถอยมาบอลยิงเองแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้อย่างน้อยๆครับก็ได้ประตูตีไข่แตกจนได้ครับโอ้ไม่แพ้เกมศูนย์นะสำหรับ Invisible เกมนี้ครับอย่างน้อยๆครับ โอ้โหอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ มันเหลือไม่ถึงแล้วด้วยครับเมื่อสักครู่นี้ก็อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ เชิญที่กลางสนามก่อนครับอย่าเพิ่งเดินออกไปไหนครับ เชิญที่กลางสนามเลยครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับ โอ้โหยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งโลกานังแล้วก็ Invisible ครับวันนี้ ต้องบอกว่าเกมนี้นี่แหม Invisible ครับก็ถือว่าแม่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับกับแพ้กับทางด้านโลกานังที่คืนฟอร์มเก่งครับวันนี้ โดยเฉพาะทางด้านอาครับ